ครับสวัสดีครับอ่าพอดีว่าเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวแทนครับของโค้ชโค้ชตีครับช่องสามก็เดี๋ยวจะมาเล่าที่ไปที่มาครับว่าสาเหตุเนี่ยอ่าโดนอะไรมั่งครับอ่าเรียนเชิญคุณโต้งเล่าเลยฮะเรื่องราวครับ
อ๋อโอเคครับเรื่องราวก็คือว่าเอ่อทางทางผมกับพี่โกติเราเรามีโปรเจกต์ที่เราจะไปขายทุเรียนกันที่จันทบุรีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยคือเราอ่ะเราจะไม่ลงทุนเนาะเราจะให้ทางลงกับผู้ลงทุนเนี่ยลงทุนในเรื่องของทุเรียน
ครับ ครับพูดต่อเลยครับ
เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพูดย่อๆนะพอเสร็จปุ๊บพอเราเริ่มขายทุเรียนเนี่ยแล้วเอาทุเรียนมาขายไลฟ์สดมันก็มันก็ไม่โอเคเราก็จะมาขายออฟไลน์แต่พอดีคนที่จันเนี่ยเขา เขาดันมายืมตังค์พี่โก้ ไปแสนสาม โดยที่ไม่ไม่ได้แจ้งเราก่อน แล้วพอขายได้มามันก็เหลือเงินอยู่แค่ไม่ถึงแสนสาม เออมันก็มีความเดือดร้อนเนาะก็เลย ก็เลยพี่โก้ก็เลยบอกว่างั้นให้คุณแฟรงค์เนี่ยคนที่ยืมเงินไปเนี่ยคืนเงินเขาแต่ในการคืนเนี่ยในตามสัญญาด้วยวาจาเนี่ยมันมีการบีบพิมพ์มาตลอด แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาคืนมาเกือบครบแล้วยังเหลือเงินอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่ยังไม่ได้คืนครับ ประมาณนี้สั้นๆใช
ที่ยังไม่ได้คืนก็ออกพูด่ง่ายออกมาก็เที่ยวนี้ผมคิดว่าทางทางตัวแทนคุณโค้หรือคุณโต้งก็มาเตือนภัยไหมฮะ
ครับครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
กับ พี่น้องประชาชนหรือในวงการดารา
ใช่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 
ก็ให้ดูให้ถี่ถ้วนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าจะลงทุนหรือว่าจะทำอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เรื่องเงินเรื่องใหญ่
ครับผม
ครับ
เกิดเมื่อไหร่ฮะวันที่เท่าไหร่ยังไงอะไรไปที่ไหน
อ่า เหตุการณ์เกิดเดี๋ยวนะฮะได้ได้ครับ
มาขายที่ไหนยังไงฮะช่วยชี้แจง
ผมขอดูใน ในข้อมูลนิดนึง แป๊บนึงนะครับ มันไล่ได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมไล่แต่วันแรกที่ผมคุยกับน้องมันเลยแล้วกันเนาะ จริงๆเราเริ่มคุยกันวันแรกเลยผมเปิดไลฟ์เอ่อตั้งแต่โอ้
แฟรงค์นี่เป็นใครแฟรงค์
แฟรงค์เนี่ยเป็นคนกลางที่เขาดูแลเรื่องทุเรียนที่จังหวัดจันทร์ เขาบอกว่าตอนแรกเรานึกว่าเขามีลงแต่เขาไม่มี เกิดเดือนที่
รู้จักยังไงครับ
รู้จักผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ในจันทร์จากเพื่อนดีกว่า วันที่หกเดือนหกวันที่ยี่สิบสี่วันที่วันที่หกอ่าเริ่มคุยตั้งแต่วันที่หก
อ่ะ บอกนักข่าว
เดือนหกวันที่ยี่สิบสี่ ใช่ใช่ใช่
เอ่อใครติดต่อใครแฟรงค์กับคุณ
อ่าแฟรงค์แฟรงค์ที่อ่าผมมาติดต่อเพื่อนที่จันทร์ก่อนแล้วเพื่อนที่จันทร์ก็ให้แฟรงค์ติดต่อมาหาผม
โต้งใครติดต่อใคร อ๋อเพื่อนที่จันแนะนำให้แฟรงค์
ใช่ใช่
แล้วเคยเจอแฟรงค์ไหม
ตอนนั้นยังไม่เคยเจอครับ
แล้วแล้วจนปัจจุบันนี้เจอยัง
อ๋อก็เจอแล้วได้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 ดำเนินการด้วยกันนะครับเรื่องเงิน
อ่า
ก็พอไปจันทร์ก็เราไปเจอเขาเพราะเขาเป็นคนที่พาไปเจอทุเรียน
อ่า
ในโรงใคร
คือแฟรงค์เนี่ยพาคุณโต้ง
ครับ
ไปดูทุเรียน
ครับ
ใช่ไหมที่จันทร์
ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปหาเขาเนี่ยผมมาให้เขาส่งทุเรียนมาก่อนว่าทุเรียนดีไหม
ครับ
เอาผมส่งให้พี่โคชิมก่อนให้โคตีชิมก่อนว่าโอเคพี่โคโอเคไหมทุเรียนผ่านนะอาผ่านผ่านเราถึงจะไป ไปหาเขาที่จันทร์เพื่อที่จะไปขายที่นั่นไปไลฟ์สดขายครับ
อ๋อ
ครับ
ไลฟ์สดขาย
ใช่พอขายเสร็จเนี่ยพอเงิน
ขายในนามของ
ในในนามโกติ
ในนามของโกติ
อ่าแต่ว่า
โกติจะเป็นคนลงทุน
โกติไม่ลง
โกติไม่ลงทุน
แบ่งแบบนี้ครับโกติเนี่ยเป็น influ นะเป็นเป็น creator มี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  impact ไม่ต้องลงทุนทางคุณแฟรงค์ต้องเป็นคนลงทุนแต่พอขายเสร็จปุ๊บเนี่ยเงินเข้าบัญชีปุ๊บแบ่งตัดได้เลยตอนที่เราคุยกัน
คุยกันตกลงไว้ไงแบ่งกันยังไง
ตกลงใช่เขาแบ่งกันเลยว่า
แบ่งกันยังไงห้าสิบห้าสิบ
ไม่ไม่ no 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 สมมติว่าเขารับมาเก้าสิบผมก็จะไปขายร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเรื่องผม
อ๋อคุณคุณไม่บวกบวกเปอร์เซ็นต์บวกกำไรไว้
ใช่บวกเอาเองใช่ใช่
แล้ววิธีการไลฟ์เนี่ยใครเป็นคนไลฟ์
โกติ
โกติเป็นคนไลฟ์ไลฟ์จากในกรุงเทพ
อ่าจากจันทร์เราไปจันทร์เลยเราไปที่โต๊ะเราไปนู้นเลยไปนู้นเลยใช่ครับ
จาก จะไปเลยจะไปที่นู่น อ๋อ เพียงแต่ว่าคุณโต้งเนี่ยจะเป็นคนเป็นคนประสานติดต่องานแล้วก็ติดต่อกับกับกับไอ้แบงค์
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมเสร็จแล้วเมื่อถึงเวลา
ผมมาทำงานกับโกติผมมาทำงานกับโกติ
แล้วเริ่มเริ่มไลฟ์สดกันตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่าเลย
มิถุนา
ประมาณครับ
สด
ติดต่อกันนะรู้จักกันตั้งแต่มิถุนา
อ่าผมรู้จักติดต่อกันแล้วเริ่มไลฟ์วันนี้เลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมีวันหมดเลยบอกหมดเลยครับ
คร่าวๆก็ได้
คร่าวๆได้ไหม
เพราะไม่งั้นอ่ะไม่งั้น
ข้าวข้าว
เป็นคร่าวๆได้ไหม
มันก็สะดุดอยู่เงี้ยแหละคือ
ข้าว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 
มันไม่ลื่นนะเวลาพูดคุยกันแล้วมันไม่ลื่น
ข้าวข้าวข้าวก็ได้เอาข้าวข้าวก็ได้
ได้ครับ อันนี้พี่สดหรือไลฟ์หรือว่าบันทึก
สด
ไลฟ์อยู่เนี่ย
ไลฟ์อยู่
โอเควันที่
เอาข้าวข้าวก็ได้
เดือนเจ็ดจะคิง
ประมาณ เดือนเจ็ดครับพี่
เดือนเจ็ดวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
กรกฎากรกฎาเริ่มไลฟ์ แล้ว ครั้งแรกมีกำไรยังไง
แบบนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนที่เราไปไลฟ์เนี่ยเราไปไลฟ์ในโรงนะในโรงในโรงเนี่ยฝนมันตกแต่คิงฝนมันตกหนักมากเลย
ครับผม
พอตกหนักแล้วแล้วยอดมันก็ไม่ขึ้นพอยอดไม่ขึ้นเราก็เอ้ยทำยังไงดีวะเพราะทุเรียนอ่ะตอนนั้นอ่ะยังไม่มีการยืมเงิน แล้วเอ้ยทำไงดีเราก็อยากให้ทุเรียนเค้กหมดเราก็เลยติดต่อกับทางทางทางเพื่อนที่อยู่กรุงเทพเราได้ตลาดยิ่งเจริญ มาขายออฟไลน์เราก็เลยขนของอีกวันหนึ่งอ่ะมาขายออฟไลน์
เรียนมาออนไลน์กันที่นี่
ใช่ นั่นแหละครับวันนั้นน่ะวันวันนั้นน่ะเป็นวันแรกที่คุณแฟรงค์เนี่ยไปยืมเงินพี่โก้
วันแรกที่แฟรงค์ไป
ใช่ยืมเงินขอยืมตังค์
ขอยืมเงิน
ใช่
อันนี้ตกลงเนี่ยมันไม่ได้เป็นการลงทุนมันเป็นการขอยืมเงิน
ไม่เป็นคนยืมถูกต้อง
ขอยืมเงิน
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
เมื่อจากวันที่หนึ่งหนึ่งกรกฎาค
ใช่
มรุ่งขึ้นก็เป็นวันที่สองกรกฎาคมมาที่มาที่ยิ่งเจริญ
วันที่สอง ยืมตังค์ ตลาดยิ่งเจริญใช่ขายสามวัน
อ่า แล้วจะแล้วแฟรงค์เนี่ยออกตังค์ยืมออกเงินออกปากยืมตังค์ใคร
โกติแต่ว่าผมมาแจ้งแล้วว่าห้ามยืม
ออกยืมโคตรเลย เออ
ผมมาแจ้งแล้วว่าห้ามยืมเงินใคร
เออ
ไม่ว่าจะเป็นผม หุ้นส่วนที่ไปด้วยกันนะมีหุ้นส่วนที่ไปทำลายให้ด้วยแล้วก็
เดี๋ยวแล้วยังไงโคตรให้ตังค์ยืม
แต่โกติใช่โกติเขาดันไป
รู้ตัวให้ยืม
ดันไปยืมตอนที่ขับรถมาแล้วก็ขอโอนเงินบอกว่าแบงค์อ้างว่าเขาต้องเอาเงินเป็นมัดจำทุเรียนห้าหมื่นบาท
ก็
อ่า
สรุปโคตรให้ตังค์ไป
ให้ยืมไปใช่
ให้ยืมเท่าไหร่ยอด
หนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
แสนสามหมื่นบาทอันนี้คือ คือเงินที่มันมีปัญหาอยู่ใช่ไหมที่บอกอ่ะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมยอดนี้ใช่ไหม
ใช่
ยอดที่ส่วนในเรื่องไลฟ์ไลฟ์ขายทุเรียนเนี่ย มีปัญหาไหม
ไม่มี
ก็ทำธุรกิจทุเรียนก็แบ่งแบ่งอาบวก
พอพอไลฟ์วันนั้นเสร็จอะวันนั้นไลฟ์เสร็จได้ไม่เยอะก็เอามาเคลียร์เอามาเคลียร์ให้แฟรงค์เขาบอกว่าเขาต้องไปจ่ายค่าทุเรียนก่อนค่า packaging เราก็ให้ทั้งหมด
อ่า
ไม่เป็นไรตรงนั้นไม่ติด
โอเค ก็โกติก็เลย ให้ยืมตังค์ไปหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
สามหมื่นบาท
อ่าแล้วแล้วหลังจากนั้น มีข้อตกลงไหมว่าจะคืนกันยังไง
โอเคเขายืมวันพฤหัสวันศุกร์ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเดี๋ยวพอมาถึงกรุงเทพอ่ะเขาก็จะเคลียร์ให้เขาเขาอ้างว่าเขาจะแบ่งเงินที่พ่อ ให้เลยแต่พอพอถึงกรุงเทพก็ไม่ไม่พูดเรื่องเงินคืนเสาร์อาทิตย์ ก็ไม่พูดไม่พูดเลยจนวันวันสุดท้ายอ่ะวันอาทิตย์ที่ขายของ
อ่า
ก็คุยกันเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะคืนวันนั้นวันนี้ก็คือมามีการเนี่ยปัญหาเกิดตั้งแต่ว่าเขา
อ่า ก็บ่ายเบี่ยงมาตลอด
ตลอด
อ่าบ่ายเบี่ยงตลอดไม่ไม่มีการคืนเงินเลย
พอ ขนาดว่า ขนาดว่าเขาบอกว่าเขาเปียร์แชร์ได้ก็จะคืนหมด
อ่า
แล้วพอดีผมมามีเพื่อนอยู่จันทร์เนาะแล้วเพื่อนก็แทวผมว่าเฮ้ยต้องตอนนี้ไอ้แฟงอะ ได้แชร์มาแล้วนะ
อ่า
สรุปไม่คืน
ก็ไม่คืน
เปียร์มาแล้วก็ไม่คืนตังค์
แสนสามสรุปแล้วคืนไม่มีคืนเลยตั้งแต่ตั้งแต่สองกรกฎาคม
โอเคแบบนี้ก่อนไอ้แสนสามเนี่ย วันที่เราขายของหมดเนี่ยมันขายได้อยู่ประมาณแสนต้นๆแสนต้นๆแล้วมันมันขาดทุนไปแต่แฟงมันรับไปว่าเดี๋ยวมันจะเคลียร์ทั้งหมดให้พอก็บอกงั้นเอามาอีกห้าหมื่นเพื่อที่จะเคลียร์
แสนสามเป็นแสนแปด
อ่าเอาเอาแค่ห้าหมื่นพอ
ห้าหมื่นนี่ใครเรียกใคร
อ่าพี่โค้ขอ
เขาขอห้าหมื่น
ห้าหมื่นพอ
จากแสนสามขอห้าหมื่นพอที่เหลือไม่ต้องเอาเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่แสนเอาแบบนี้
ยกให้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ เขายืมไปแสนสามนะ
เออ
แล้วมันขายของได้ประมาณแสนต้นๆอ่าก็เคลียร์ไปแสนต้นๆแต่ว่ามันก็ยังขาดตังค์อยู่แต่พี่โค้บอกขอแค่ห้าหมื่น
โอเคขอห้าหมื่นแล้วปิดยอดเลยปิดจบ
ใช่ ใช่
ให้ไหม
ก็ตอนนี้และณปัจจุบันนะครับเขาโอนมาเมื่อวานนี้โอนมาอีกห้าพันตอนนี้เหลือหนึ่งหมื่น
โอเคเสร็จ เสร็จแล้วเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เหลือหนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่ยังไม่ได้
ณปัจจุบัน
ยังยังคาอยู่
ใช่ครับ
แล้วเอาไง
ก็คือยังยัง
ตอบแฟงได้ไหม
ติดต่อได้แต่ว่าจากคิงบอกว่า
แล้วแฟงว่าไงตอนเนี้ย
เขาบอกว่าเขาจะคิดเขาบอกเขาจะคืนทุกวัน อาทิตย์แต่เราอ่ะไม่ต้องการแล้วเราต้องการเงินก้อนอีกแค่หมื่นห้า
ไม่
แล้ววันนี้มาทำอะไร
ต้องการเงินสดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ววันนี้จะมาพบตำรวจที่กองบัญชาการสอบสวนกลางทำอะไร
อ่า
อาจากคิง
ก็อาจจะ พบตำรวจก็เดี๋ยวหาช่องทางหรือเข้ามาปรึกษาพนักงานสอบสวนว่าจะเงินที่เหลือเนี่ยจะไปช่องทางไหนครับ
ของที่ก็ได้มั่ง
ครับผม ครับผม
เงินแค่เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะ
เนี่ยแหละความคำว่าเท่าไหร่เนี่ยผมตอนแรกผมไม่ติดอะพี่ไม่ติดหรอกแต่ว่าด้วยด้วยพฤติกรรมที่ผมโดนมาตลอดเนี่ย
ไม่อยากให้ไปทำคนอื่น
และระยะเวลาตั้งแต่เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเนี่ยมันบิดผลมาตลอดมันอ้างเอาง่ายๆคันเอาขนาดว่าเอารูปแม่
ทราบทราบตรงนี้ทราบ
เอาพอพอผมก่อนพอผมก่อนนะ
เออ
เอารูปแม่แม่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนั้นเราไม่รู้เอารูปแม่ตอนป่วยโรงพยาบาลอะมาอ้างว่าเงินไปให้แม่ค่าโรงพยาบาลแต่สรุปแม่ตายไปตั้งนานแล้วคือเขาเขาเขาบิดมาตลอดอะแล้วผมมันเหนื่อย
โอเคเอาวันนี้ก็เลยมาพบมาพบตำรวจ
เข้าใจไหมครับ
ครับผมครับผม
กองปราบ หาทางช่วยเหลือ
ครับผมครับพี่
ใช่
ทวงหนี้ที่เหลือเท่าไหร่นะยอด
ครับผม
ตอนนี้แค่เหลือแค่หมื่นห้า
เหลือหมื่นห้าโอเคถ้ากันไป
ไอ้ ผมผมพูดอีกหน่อยได้ไหม
เอาว่ามา
โอเคขนาดคุณพ่อเขาอะบอกว่าเนี่ยพี่โต้งเดี๋ยวพ่อเนี่ยผมเสร็จเดี๋ยวไปเอาเงินมาได้เลยยืมเนี่ยสรุปพูดกับผมว่าไงนะว่าล่าสุดตอนนี้พ่ออยู่ไหนไม่รู้ตำรวจตามหาอยู่ อะไรก่อน คืออ้างคือบิดผมมาตลอดอะมันมันมันไม่ใช่แล้วไงมันมันมันเหนื่อยแล้ว ไม่อยากคุยแล้ว
มีปัญหาอะไรเอา
มีหลักฐานไหมฮะมีไหมในกระเป๋า
หลักฐานมีหมดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้ดัง
มีไหมเอกสารอะไร
หลักฐานอะไรไม่มีไม่มีอยู่ในหมดยังไม่ได้ปริ้น
ของจะให้ไปให้ตำรวจ
เอาเท่าเท่าเท่าที่เปิดดูได้ไปขายทุเรียนน่ะ
เที่ยวที่เปิดดูเปิดนี่หน่อยขายทุเรียน
อ๋อมีมีให้จากคิง
ผมก็ตีไลฟ์สดอ่ะเอามา
รูปทุเรียน
มี
เปิดดูดิ
เปิดให้เขาดูหน่อยเปิดให้เขาดูหน่อย
ไม่มีมี เรื่องของจากแฟนเขาแล้ว
ของพี่ไม่ได้เอาของเอาในของโต้งเดียว
ของมันจะมันจะมันจะช้าเดี๋ยวได้ได้ได้
รูปอะไรก็ได้ที่ขายทุเรียนเปิดให้นักข่าวดู
มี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 
ที่โก้ขายทุเรียนแล้วก็
อ่ะมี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 หมดเลย
เปิดให้ดู
แต่ที่
พอแล้วไม่ต้องนะ
ได้ไหม
อาจจะเอาของจ่าคิงก็ได้ในที่ผมให้จ่าคิงก็ได้แป๊บนึงนะ จ่าคิงอยู่ไหนเอ่ย จ่าคิงอยู่ไหนเดี๋ยวจ่าคิงอยู่ไหน โอเคโอเค นี่ครับนี่ภาพอันนี้มีหมดเลยนี่นี่นี่
พี่ให้พี่เขาดู
เห็นไหม
ครับให้พี่เขาดูหน่อยครับ
ใกล้อีกไหม
เฉยๆ
พอมันไม่ต้องอยู่ใกล้กันอยู่ที่เดิมโอเค
พอแล้ว อยู่ที่เดิมอ่ะ
อันนี้ตอนที่ผมเอาทุเรียนขึ้น
อ่า
ขึ้นมาจากมากรุงเทพกันเนี่ยในตอนที่ไลฟ์
อ่าแล้วรูปโกติรูปโก
ไลฟ์ที่ที่ตลาดยิ่งเจริญอันนี้คนชื่อแฟรงค์
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวไปพบพนักงานสอบสวนกองปราบเอาโอเคครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปตัดต่อสวยๆนะ
อ่า สวยอยู่
แต่จริงมีรู้จักใครอยู่โรงแรมเจ้าของโรงแรมอะไรก็เป็น owner
มี เอา
จอยผมหน่อยผมเจ้าถุงขยะไปขาย นี่รู้จักอยู่ถุงขยะเนี่ย
อาจารย์เนี่ย โอ้โห เลย
ครับ
มาแล้ว
ขอแจ้งความหรือว่ากักตัว
ก็